เจาะลูกหนังวันนี้เราพาไปดูโปรแกรมฟุตบอลเบาๆของคืนวันพุธกันบ้างนะครับก็ยังไม่มีรายการใหญ่ลงเตะสักเท่าไหร่นักนะครับต้องรอวันพฤหัสทีเดียวเลยเราแวะไปดูโปรแกรมบอลเด็กกันหน่อยครับทางฝั่งยุโรปก็จะเป็นรายการยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ครับชุดอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีมาเตะรอบคัดเลือกกัน มีคู่เดียวครับคืนนี้เป็นเกมของกลุ่ม ดี เตะกันช่วงห้าทุ่มตรงอิสราเอลเป็นเจ้าบ้านครับรับการมาเยือนของเยอรมนีอย่างไรก็ตามครับนัดนี้ไม่ได้เล่นในประเทศอิสราเอลนะครับต้องโยกมาเตะที่ฮังการีด้วยเหตุผลเรื่องความปลอดภัยนั่นเองอิสราเอลชุดเล็กไม่แข็งแกร่งเหมือนชุดใหญ่ครับเตะคัดเลือกไปห้านัดตกรอบแล้วนะครับผ่านมาได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นเองเนื่องจากว่าแพ้รวดทุกเกมเลยยิงได้สามแล้วก็เสียไปถึงสิบประตูในขณะที่เยอรมนีเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้อยู่ครับผ่านหกนัดพวกเขาชนะห้าเสมอหนึ่งเก็บไปสิบหกแต้มแต่ก็มีคู่แข่งสำคัญอันดับสองคือโปแลนด์ขึ้นนำกันอยู่เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองระบบของการหาทีมเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายก็คือแชมป์กลุ่มจะเข้ารอบอัตโนมัติส่วนอันดับสองยังต้องลุ้นเหนื่อยครับไปลุ้นแต้มกับทีมอื่นๆอีกเพราะฉะนั้นการได้แชมป์กลุ่มจึงสำคัญมากๆครับคู่นี้ระหว่างเยอรมนีกับอิสราเอลเจอกันหนล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคมเป็นเยอรมนีเปิดบ้านเอาชนะไปได้ สองศูนย์ ครับตัวหลักของทีมอิสราเอลชุดเล็กนี้ก็จะนำโดยพวกตัวดังๆหน่อยกองหลังมีเนธานิเอลบราวน์จากแฟรงก์เฟิร์ตครับลูกาเนสจากกลัดบักแล้วก็แผงกลางครับมีแอนกาคานัฟจากแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ฟรานคลาสสิกจากสตุตการ์ดนี่เป็นตัวพวกที่มีประสบการณ์เล่นบุนเดสลีกาทั้งนั้นเลยรวมไปถึงหน้าเป้าก็เป็นดาวรุ่งจากดอร์ทมุนด์ครับคาริมอเดเยมิอยู่ในทีมชุดนี้ส่วนอิสราเอลนักเตะ no name ทั้งทีมนะครับก็จะมีตัวที่เล่นอยู่ต่างประเทศแค่สามคนโดยรวมแล้วสู้กันไม่ได้โดยสิ้นเชิงครับแล้วก็บวกกับสถานการณ์ในการแย่งเข้ารอบด้วยทางฝั่งเยอรมนีชุดเล็กนั้นยังต้องการผลครับเพราะฉะนั้นต้องเล่นเพื่อชนะแน่นอนแล้วโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้อย่างขาดลอยเป็นไปได้ไม่ยากเนื่องจากว่าเตะที่ชาติเป็นกลางด้วยคู่นี้มองว่าเยอรมนีชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แข็งแกร่งกว่าเยอะครับน่าจะชนะได้เด็ดขาดสบายๆ